สวัสดีครับ พบกับ Nortech Shop ครับ วันนี้จะมารีวิวในรุ่น Mazda สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ TQ9 นะครับ ยี่ห้อ Alpha นะครับ ติดใน Mazda สอง Skyactiv นะครับ ตัวนี้ของเดิมจะเป็นรุ่นที่มีจอมาจากโรงงานนะครับ มี iControl ด้วยนะครับปุ่มพวงมาลัย ก็ใช้งานได้นะครับบวกลบเสียงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ Navi นะฮะนี่ Navi กดจากตรงนี้นะครับ คุมได้ ใช้งานได้นะครับ ผ่านกล่อง แคนบัส นะครับจอขนาด เก้า นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นจอ สอง เค นะครับ Qled นี่นะครับ ซี พี ยู เป็น แปด คอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่อง C ใส่ ซี ดี เดิมนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ผ่านตัวนี้นะครับ นี่ Original ใช้งานได้นะครับ ก็จะมีค่า Setting พวกตั้งค่าต่างๆนะครับ ของรถนะครับ น้ำมันอ่าตัวนี้จะเป็นแรมสี่นะครับ แปด คอร์ ระบบเสียง ดี เอส พี เอฟ เอ็ม Bluetooth ต่างๆนะครับ ดู Netflix ได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ Apple CarPlay ได้นะครับ แบบไร้สาย ดู Netflix อะไรได้นะครับ ในรถ
สนุกมากเลยนะ อืม ถ่ายคลิปสนุกๆได้เพียบเลย
ก็กล้องถอยหลังนะครับ
แบบนี้ต้องได้
นี่นะฮะทำมันอัตโนมัตินะครับ จะเป็นจอ เก้า นิ้วครับ จอ สอง เค นะครับ มาพร้อมกับกล่องแคนบัสตรงรุ่นไม่ตัดสายไฟนะครับ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ